โดยที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่แม่ฮ่องสอนนะทางผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการและคณะทำงานเพื่อป้องกัน PM 2.5 ของแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะฮะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแม่ฮ่องสอนเขากำหนด8มาตรการป้องกัน และแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และในอำเภอทุกอำเภอคนในชุมชน โดยออกประกาศจังหวัดนะครับกำหนดเลยเป็นเขตห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดกำหนดเอาไว้ 61 วันอันตรายครับท่านผู้ชมของภาคเหนือเนี่ยและที่นิยมเผากันบ่อยๆ ไม่ใช่ช่วงมกราคมกุมภาแต่จะเกิดขึ้นในช่วงมีนาเมษาก็เลยกำหนดช่วงนั้นแหละฮะ1 มีนาคมถึง 30 เมษายนนะครับป้องกันไฟป่าในพื้นที่ชุมชนห้ามเผาวัชพืชขยะ หรือว่าของอื่นใดอย่างเด็ดขาดเลยนะครับพื้นที่การเกษตรเมื่อมีความจำเป็นต้องเผาพวกวัสดุเหลือใช้อันเนี้ยเขาก็จะมีระบบคือต้องขออนุญาตผ่านระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิง แล้วก็จะได้ไปช่วยกันจัดทำแนวกันไฟควบคุมไม่ให้ไฟมันลุกลามนะครับในกรณีที่สภาพอากาศปิดหรือว่าฝุ่น PM 2.5 สูงเกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่ผ่อนผันแหละคือคำว่าผ่อนผันในที่นี้ ถ้าจะเป็นต้องเผาจริงๆก็ให้ไปแจ้งขออนุญาตใช่ไหมฮะแต่ถ้าช่วงนั้นฝุ่น PM 2.5 มันสูงอยู่แล้ว ผ่อนผันก็เลื่อนออกไปก่อนนะครับโดยให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันดูแลถ้าฝ่าฝืนนะฮะมีใครฝ่าฝืนให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเคร่งครัดเลยแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเขากำหนดตั้งเป้าเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ยจะลดจุดความร้อนให้ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะหรือว่าต้องไม่เกิน 5,761 จุดนะครับขณะที่การบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการชิงเก็บรถเผานำมาใช้เกิดประโยชน์อย่างเช่นนำพวกเนี่ยฮะพวกเศษวัสดุใบไม้อะไรพวกนี้นะฮะมาทำปุ๋ยหมักหรืออัดแท่งขายอันเนี้ยตั้งเป้าต้องไม่น้อยกว่า 2,000 ตันครับ โดยที่หนึ่งนะฮะที่ขอนแก่นท่านผู้ชมบริเวณแยกศรีจันทร์นะฮะในตัวเมืองเนี่ยแหละครับเช้ามืดวันก่อนนะครับนี่ทางผู้ว่าขอนแก่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาช่วยกันทำความสะอาดแต่เช้าตรู่เลยครับท่านผู้ชมฮะป้องกันฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 คือจริงๆเนี่ยมาล้างแบบเนี้ยมันไม่ใช่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 เพียงแต่ว่าที่เราจะเห็นการนำเสนอข่าวลักษณะแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นฝุ่น PM 10 คือฝุ่นใหญ่ๆ แล้วมันตกอยู่ที่พื้นใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าพอถึงเวลาฝุ่น PM 2.5 เยอะคนเดินก็ได้รับผลกระทบจากทั้งฝุ่นเล็กฝุ่นจิ๋วแล้วก็ฝุ่นตามถนนเนี่ยแหละฮะอย่างน้อยที่สุดการทำความสะอาดลักษณะแบบเนี้ยมันก็ช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่จมูกไวเป็นพวกภูมิแพ้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาเรื่องอากาศ PM 2.5 ครับ